มากันในวันที่ เจ็ดสิบห้า นะผมน้องดิปโลโดคัสของเราก็จะออกจากกรงโดยที่ได้ไม่รับอนุญาตแล้วนะครับผมเราก็เลยต้องมาดูมันสักหน่อยสิโอเคเราเป็น owner โถก็ว่าแล้วทำไมเราช่วยเราตีโมซาซอจากนั้นก็ไปดูไทแรโนหน่อยซิสรุปแม่งไม่ใช่ชื่อกู ไอ้นี่มันนอกคอกนี่หว่าพอทำไปทำมาแล้วเราก็อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกปลาซิลิแคนและผมก็มีความคิดที่ว่าผมจะสร้างระบบนิเวศจำลองหลังจากนั้นก็ได้เวลามาสร้างฟาร์มไก่แบบ advance กันนะผมตามชื่อที่มันบอกพอสร้างขึ้นมาแล้วความชิบหายก็จะมาหาผมทันทีโดยที่ผมต้องเอาไก่เข้าไปในกรงให้หมดลงไปลงไปลงไปไก่น้อยฉันอยากทำร้ายแกเลือดแกเหลือน้อยแล้วลงไปลงไปไปผลิตไข่ฉันจากนั้นผมก็ได้ลงเหมืองมาเพื่อที่จะหาแร่ obsidian แต่ดันไปเจอเพชรแทนว้าว เพชรจ้ะจริงๆก็แค่มาสำรวจถ้ำแล้วนะ จากที่ลงไปในถ้ำมาแล้วแล้วมาดู ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นี่มันเยอะจริงๆข้าจะเป็นผู้ปกครองแม้แต่ดูจากผลผลิตที่ได้มานี่มันกรองได้แย่มากเลยเนี่ยจากนั้นก็ไปให้อาหารของโมซาซอร์น้อยสักหน่อยหวัดดีโมซาซอร์น้อยผมไม่กัด มันงับเราไว้ได้อะมันกัดเราได้โอ้ติดกำแพง นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 โอ้จะตาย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 โหดจัง เออก็คือหิวแหละก็เลยมากัดฉันใช่ปะ ไม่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 มันจะกินกูมันจะกินกูมันจะกินกูเออมันมันไม่ได้โมโหหิวไอ้เหี้ยมันจะแดกกู มันจะแดกกูแล้วกูจะจะเยอะเยอะกูจะตายเพราะไดโนเสาร์เองไม่ได้ด้วยตายแน่เลยเออ เออไอ้ไดโนเสาร์ fuck you ไดโนเสาร์เจ็บไหมฆ่าทิ้งแม่งเลยดิอืมฆ่าแม่งทิ้งเลยละกัน อ่ามึงอยู่นั่นใช่ไหม มึงอยู่นั่นใช่ไหม กูจะไม่เลี้ยงมึงในนี้หรอกในนี้มันไม่อ่ะอ่ามา อืม อืม เออกูต้องเฮ้ยไปเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมัน ทำไมมันหิวเลือดได้ อ๋อนี่คือกูเป็นอาหารมันเหรอ อ๋อ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมันมาเห็นไหมอ๋ออ๋อ เดี๋ยวมึงมาใกล้ๆกูดิมึงมาดิมึงมาดิ เลี้ยงมันเลี้ยงไม่ได้มันเลี้ยงไม่เชื่อง อืมอืม เอาดิเอาดิตายมึงอะ ไม่ไหวอะอย่างนี้เลี้ยงไม่ได้ <laughs> เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงแล้วแดกกูเนี่ยไม่โอเคเลยหลังจากจัดการโมซาซอร์ที่เลี้ยงไม่เชื่องแล้วก็ได้เวลามากองดินเพื่อเอา ดี เอ็น เอ จากไดโนเสาร์ก็ไม่เข้าใจว่า ดี เอ็น เอ อยู่ในดินได้ทีนี้ก็มาสร้างเป็นฟาร์มข้าวเพิ่มเติมนะผมถึงตอนสุดท้ายกูจะไปสร้างข้างล่างก็เถอะแล้วสร้างทำไมข้างบนมันโคตรเกะกะเลยอะสร้างฟาร์มข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็ว่าปลูกข้าวนั่นเองแต่ความจริงมันเขียนว่าเมล็ดแต่มันก็ควรจะเขียนว่าเมล็ดข้าวไรซ์นะครับกูบ่นอะไรกูวะ จากการที่ปลูกข้าวเสร็จแล้วผมก็มารื้อถอนต้นไม้มาเดินเพื่อสร้างพื้นที่จำลองให้กับไดโนเสาร์กินพืชของเรานะผมส่วนไดโนเสาร์กินเนื้อต้องรอไปก่อนนะผมไดโนเสาร์กินพืชมาก่อนนะผมเอาเอาฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่านี่พูดไปไหนเวนก็อย่างที่ได้บอกไปนะผมว่าผมต้องการสร้างระบบนิเวศจำลองให้กับไดโนเสาร์กินพืชเพื่อที่จะได้กันไดโนเสาร์กินพืชกับไดโนเสาร์กินเนื้อนี่ออกจากกันนะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันแดกกันแน่นอน การที่เราเนี่ยจะเอารั้วเนี่ยล้อมรอบเกาะของเราเอาไว้ ซึ่งในความเป็นจริงแม่งทำไม่ได้โคตรเหนื่อยเลยเพราะงั้นกูจะไม่ทำโดโด้เหรอเฮ้ยมันโดโด้นี่หว่าเฮ้ยโอ้โหทำลายพื้นที่ด้วย ต้องดูว่ามันจะกิน ถ้ามันไปตรงกลางแล้ว มีเสียงเนื้อเนี่ยเราก็กินเนื้อซึ่งเราจะย้ายมันเข้าเข้ากรงครับกินอะไร โอ้โหกินเนื้อว่ะ ตัวอะไรเนาะตัวอะไรเนาะตัวอะไรเนาะอือหือโอ้โหไข่เต้น นี่มันไข่เต้นนี่ว่ะอะไข่เต้นไข่เต้นไข่เต้นเอโดแบรคิโอซอรัสก็มาทำไมตอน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 เกิดมันตัวแค่นี้วะแดกอิ่มแล้วก็นั่งไปซะสี่พันใช่ปะก็น่าจะได้ยาวๆแล้วหลังจากที่ทำอะไรเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ได้เข้าไปที่ห้องวิจัยของเรานะผมไปใส่เป็น bio glue ของเราเพื่อที่จะคืนชีพไดโนเสาร์ของเราของเราเยอะไปไหมแต่นั้นก็ได้ลงมืออีกรอบหนึ่ง <laughs> ที่นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆกูจะไม่ไปตรงนั้นเด็ดขาดกูรู้นะมึงมีตัวอะไรอยู่เฮ้ยฉันจะเดินไปเข้าใกล้แกแล้วก็ปิดมันเลยใครมันจะบ้าให้แกออกมาจะไม่ให้แกออกมาหรอกเจ้าปีศาจร้ายต้องแบบซีซีซีอะไรนะซีแลนเทิร์นไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปไปไปแล้วไปแล้วกูไม่ชอบไอ้คนละเออไม่เอาจะตามกูมานะโอเคมาเรามาทำรั้วต่อในการที่เราจะแบ่งครึ่งต่อจากที่แล้วนะผมเพื่อที่เราจะทำเป็นสวนสัตว์บรรยากาศจำลองของไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับเอ่อแดกกูนั่นแหละเออมันเป็นไดโนเสาร์ที่กินเราได้นั่นแหละครับที่จะมี creeper มาระเบิดสวนจำลองของเราก็ต้องปัก torch ให้มันดูสว่างอลังการอะไรก่อนที่ monster จะมากระทืบมึงข้างหลังแล้วกันณตอนที่เราวางไข่หรือฟักไข่เราฟักประมาณเจ็ดตัว แต่พอถึงความเป็นจริงทำไมกูเหลือแค่สามตัวไอ้เหี้ยไปแดกกันตายหมดห่าหรือไงวะชีพหายเครื่องปั๊มเวลชั้นดี <laughs> มากำจัดเครื่องฟาร์มเวลอีกรอบหนึ่ง <laughs> Enchant Hammer ของเรานะครับผมให้มันดูเทพบรกุ๊กกุ๊กมากกว่านี้นะครับ เก็บผลผลิตข้าวเล็กน้อย ตอนนี้ต้องการสิ่งที่กรองได้เป็นจำนวนมากเพื่อนำไปกรองเป็น ดี เอ็น เอ ฟอสซิลนะครับ ตอนนี้รวมแม้กระทั่งทรายใกล้บ้าน หรือว่าจะเป็นของที่คนสามารถนำมาจำหน่ายให้เราได้ เราจะรับซื้อตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทรายที่คุณสามารถไม่ได้ใช้แล้ว ดินที่คุณสามารถเอาออกมาจากพื้นที่ที่คุณไม่ต้องการ หรือว่ากรวดที่สามารถแปะอยู่ในโคลนที่คุณไม่ต้องการจะมันแล้วโคลนอะไรของมึงวะ
จากนั้นก็เอาของทุกอย่างที่ได้มาเอาไปใส่กรองให้หมดเลย
จากนั้นก็ใช้เวลาทั้งคืนทั้งวันในการที่เราจะเอาทรายมา กลั่นกรองให้เป็น ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับแล้วตอนใส่ทีนี่คือแบบว่าบอกตรงๆว่ามันเต็มเต็มกล่องกันเลยทีเดียวนะครับแม่หามาเยอะแล้วจะเปิดประตูออกมาแล้วนึกว่าเจอลุงนักโบราณคดี แต่ความจริงแล้วคืออะไรก็ต้องลองดูกัน ไม่นะฉันอยากจะเก็บแกไว้มากเลยไว้ผสมพันธุ์แต่ไอ้ฮิเจเกไอ้หมาเวรเลี้ยงและไร้ประโยชน์แถมทำลายผลผลิตของฉันด้วยโอ้ฉันจะไม่เลี้ยงแกเลยหมาเวร ถ้าบอกว่ามันคือพันธุ์ไซบีเรียนนะจะเชื่อทันทีเลยว่ามันคือไซบีเรียนฮัสกี้จากนั้นผมก็ได้มาหลังบ้านนะผมในการสร้างบันไดแล้วผมจะสร้างเป็นที่คุมขัง หมูหมากาไก่กาไม่มีแล้วมีวะแต่ก็มีเสียงมันมาตลอดนะทีนี้เมื่อสร้างบานเสร็จแล้วนะผมก็เอาแครอทไปให้หมูน้อยตัวเล็กๆที่จะโดนเชือดในอนาคต นี่คือเสาหลักแห่งวัวนะครับผมเสาหลักแห่งวัวนี้ก็จะสามารถล่อวัวมาได้โดยง่ายโดยที่วัวต่างๆนานานี่ก็จะเข้ากรงได้อย่างสบายๆเพราะแม่งมาทีเดียวเลยไงล่ะจากนั้นผมก็ได้ลงมาหาหินที่เรียกว่าเป็นหินแบบมหาหิงไม่ใช่เว้ยเป็นหินที่เรียกว่า stone นะผมจะได้เอาไปทำเป็น stone brick ยังไงล่ะหามาจนได้พอตัวก็ได้เวลาสร้าง tower แต่ตอนสุดท้ายเราก็ต้องคิดได้ว่าตรงนี้ไม่ไม่เหมาะเลย แต่เราก็คิดว่าเป็นที่กด warp ได้เหมือนกันนะ เป็นหอคอยไงจากนั้นก็ได้มาพื้นที่ใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมมาสร้าง tower แล้วเราจะสร้างเป็นกรงนก ซึ่งหลังๆเราจะเปลี่ยนเป็นกรงปลาวาฬแทนนะครับจากนั้นเราก็เริ่มวางขอบวางขอบตะเล็กติงติงวางขอบขอบขอบตะเล็กติงติงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคทีนี้ก็ได้เวลาไปต่อเติมเพิ่มเติมนะครับผมได้เวลาไปต่อเติมว้าวกูตกแล้ว มึงว่ากูจะตายไหม ไม่รู้ดิอ่าล่ะทีนี้ได้เวลาลงแบบ dream ลงแบบ dream นี่มันเทพจริงๆต้นไม้เออตกพื้นไอ้ชิบหายนี่คนดวงซวยของมาสิบแปดชัดๆเลยเอ้ยสองพันยี่สิบสองนี่มัน Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกคน ทีนี้ก็เวลาสร้างเสานะครับผมเราจะต้องทำให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะ ซึ่งถ้าทำสามเหลี่ยมมันทำไม่ได้ไงเข้าใจปะ ก็เลยต้องทำสี่เหลี่ยม หลังจากวางเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ใส่กระจกเข้าไปนะครับผมแหมจะสร้างสวนกรงนกหรือสร้างสวนน้ำเนี่ยกูถามจริงเอ้ยแต่อย่างที่เขาบอกไงเราว่าจะสร้างอควาเรียมใช่ไหมงั้นก็เป็นอควาเรียมไปเลยแล้วกันทีนี้ก็ต้องมาใส่ดินนะครับผมเพราะเราจะทำเป็นอควาเรียมที่แบบว่าเป็นธรรมชาติเล็กน้อยไม่ไม่แผนมึงตอนนั้นคือมึงจะสร้างกรงนกเอเอ็นนี่มันเดจาวูชัดๆเลยเนี่ยวางพื้นเสร็จแล้วตีกระจกรอบๆแล้ว ก็ต้องมาตีกระจกข้างบนต่อสิโอ้โถเราจะทำเป็นกรงนกนี่ไม่ใช่อควาเรียมไอ้บ้าอาล่ะหลังจากที่เราเนี่ยวางแผนในการสร้างระบบนิเวศจำลองมาเนี่ยตั้งแต่ต้น part แล้ว ก็ได้เวลาสร้างระบบนิเวศจำลองจริงๆสักทีเถอะนะแหมละเว้นละวางมาตั้งแต่แรกเลยนะ มาสร้างระเบียบระเบียบห้องระบบนิเวศจำลองต่อนะ สร้างให้แต่สัตว์บนบกก็น้อยใจไปงั้นเรามาสร้างให้สัตว์นกบ้างดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้แผนที่เราต้องใช้ก็คือ เราจะสร้างกรงนกไม่ใช่อควาเรียม ก็ จบกันในเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมกับหนึ่งร้อยวันที่เจอกันในนี้นะครับผมตอนแรกนึกว่าจะทำไม่เสร็จซะแล้วนะแต่ตอนนี้ก็สุดท้ายก็ทำเสร็จอยู่ดีนะผมก็สร้างกรงนกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอเออเราทำอะไรต่อเหรอเจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะผมจะอยู่ใน อ้าว mod อะไรดีคราวหน้าเราอยู่บนเกาะกันดีกว่านะ อย่างนี้มันดูอิสระเกินไป เราต้องโดนจำกัดสิทธิ์บ้างมึงถ้ามีผู้ติดตามครบห้าร้อยคนเราจะแจกเงินมูลค่ารวม สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับผมก็แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงก็ใครอยากได้ก็ใครอยากร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะผมเจอกันใหม่ ไปนะครับผม แล้วทีนี้ก็ลงเหมืองเพื่อไปล่า obsidian ซึ่งคำถามผมในตอนนี้ตอนที่พากย์เกมนี้ก็คือ กลัวมันทำอะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้วอ่ะมันทำอะไรวะทีนี้ก็ได้มาล่าน้ำมันทาเพิ่มเพื่อที่จะได้เอาทาเนี่ยไปเข้าเวอร์แนนใช่ไหมไม่รู้ไปขึ้นชีพอะ แหมพูดสเบาเลยพูดดังๆหน่อยก็ได้มั้งก็โถเอ้ยมาเปิดประตูปิดประตูไปฟักไข่ตื่นสิโอ้สไปโนน้อยแกทำอะไรของแกทีนี้ก็ไปฟักไว้แล้วนี้เราปล่อยมันทิ้งไว้ไหนเราซิมันตื่นหรือยังแล้วยังไม่ตื่นหรอกไว้ปากท้อให้มันเลยมันก็หนาวสิวะโอเคเอาเครื่อง feeder มามันไม่ได้ใช้หรอกไว้ตรงเนี้ยอ่าเกิดแล้วหนึ่งตัวกินผักได้แล้วเมกาโลดอนโอ้โห มันจะได้มานี่มันจังน้ำตาแทบกระเด็นแล้วจะได้ ดี เอ็น เอ ของเมกาโลดอนแล้วก็แมมมอสมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำไมหน้ามันหน่อยเนี่ยหลังจากนั้นก็ได้แมมมอสมาอีกหนึ่งตัวอ้าเหลืออะไรล่ะครับก็ไปกลายพันธุ์มาสิ <laughs> ไปเลยจ้าหลังจากนั้นก็เอานกมาประกอบติดฉากไว้ตรงนี้แล้วกันนะประดับอยู่ตรงนี้แหละแกและทีนี้เราก็ต้องสร้างอควาเรียมตามที่สัญญาเอาไว้นะครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการจะทำหรอกนะแต่ว่าโอเคไหนๆก็ได้ทำก็ทำเลยแล้วกันก็ต้องเอาน้ำเนี่ยผมไปแปะไว้ข้างบนให้หมดนะครับเพื่อให้น้ำไหลลงมาจะได้ไม่ต้องเริ่มจากหนึ่งยันศูนย์ศูนย์ยันร้อยอะไรพวกนี้นะ <sighs> รีบพูดไปไหนเนี่ยพูดเป็นประโยคเลยจากนั้นนะครับผมก็เพิ่งนึกได้ว่าวิธีการทำของผมโดยการที่เราต้องปูหนึ่งชั้นนะผมแล้วเอาน้ำใส่มันจะเร็วกว่านะครับผมซึ่งในความเป็นจริงนะผมถ้ามึงทำอะไรแบบอย่างหนึ่งไปแล้วนะผมแล้วก็เพิ่งมาแก้เนี่ยมันจะเหนื่อยมากหลังจากนั้นผมก็ได้ลงไปนรกนะผมเพื่อไปขุด glowstone มาแล้วแต่ผมไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูแค่นั้นเองนะครับก็เอา glowstone นะผมมาแปะเพื่อให้เมกาโลดอนของเราเนี่ยได้อยู่ได้อย่างแบบเป็นราชาแห่งท้องทะเลสักหน่อยถึงไม่จะตายไปแล้วก็เถอะเอาล่ะได้เวลาคืนชีพราชันแห่งท้องทะเลเรียบร้อยแล้วเราก็จะจบคลิปนี้กันแล้วผมเกิดออกมาเลยเมกาโลดอนมันจะแดกใครก็ไม่รู้แดกกูหรือเปล่า ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ดูจบมาจนถึงตอนนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมคลิปนี้สนุกหรือไม่นะผมไม่สนุกไม่สนุกกันอย่างไรก็อย่าลืม <laughs> ไอ้แมงมุมเอ้ยชิบหายทำตกใจหมดเฮ้ยเป็นการปิดคลิปที่น่า วงบวงพะวงเพวงมาก ก็ใครให้ความสนุกกับมันก็ยินดีด้วยผมใครที่ไม่สนุกก็ จะปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมนะผมแต่ว่าวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมเจอกันใหม่ซีรีส์หน้านะครับจะเป็นยังไงก็ต้องมารอชมกันนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับกับ KNT Studio นะครับ